สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะมารีวิวต้นมะเขือนะคะมะเขือที่ ใส่ปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยที่จริงเป็นเศษอาหารนั่นแหละที่ป้ากิ๊กเคยบอกนะคะ เนี่ยเศษอาหารจากในครัวที่จริงป้ากิ๊กรวมกันไว้ก็หลากหลายนะอีก อีกถังหนึ่งก็คือเป็นเศษข้าวเศษอาหารเป็นผัดเป็นแกง พวกนั้นนะคะให้เทใส่ ใส่กระชอนใส่ตะกร้าขนมจีนนะคะเอาน้ำเขาทิ้งเอาความเค็มในน้ำแกงในน้ำผัดของเราทิ้งแล้วเอาแต่เศษอาหารนะคะเททิ้งแล้วก็สะบัดสะบัดเอาแต่เศษอาหารมา ใส่หม้อไว้หาฝาปิดไว้เก็บไว้สักคืนสองคืนยังได้นะคะเพื่อที่เราจะเอามาใส่ ในต้นไม้ของเราเพราะว่าใส่แล้วได้ผลจริงๆค่ะ ป้ากิ๊กก็จะเปรียบเทียบให้ดูกับต้นใส่กับไม่ใส่นะคะอันนี้สองต้นนี้ก็คือป้ากิ๊กไม่ได้ใส่ยังเตี้ยอยู่เลยค่ะเป็นมะเขือกินใบ แล้วทดลองเอามาใส่สามต้นนี้ โอ้โห ไม่กี่วันนะคะสามวันสี่วันป้ากิ๊กเดินมาดูมันพรวดพรวดขึ้นมาชนิดที่ว่าใบเป็นยักษ์เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูนะคะว่าใส่จริงไหม นี่ค่ะ ใส่ที่โคนของเขาจะมีเปลือกไข่ เนี่ยเศษ อาจจะเป็นเศษมะเขือเทศเศษอาหารของเราที่เหลือนั่นแหละเราก็มาตักตักคุยคุยแล้วก็ตักใส่นะคะตักใส่แล้วก็กลบกลบไว้ อาทิตย์ละสองครั้งก็เอามาใส่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องกลัวว่าเขาใส่มากไม่เป็นอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ย่อยสลายทีเดียวแต่ใส่ขอบขอบริมริมเกลี่ยๆออกมาอย่างนี้เนี่ยเกลี่ยออกมาอย่างนี้นะคะแล้วเราก็มีอะไรก็เอามาใส่ ใส่เข้าไป อันนี้เป็นฝรั่ง บวบแล้วก็ เต้าหู้ค่ะ ในตู้เย็นที่เราเก็บไว้เรากินไม่ทันเสียเราก็เอามาให้ผักกินไม่ต้องเอาไปลงถังขยะแล้วก็กลบกลบไว้อย่างนี้นะคะ กลบไว้แล้วก็อย่าลืมเติมเสร็จรดน้ำเลยค่ะ มี อี เอ็ม ก็ อี เอ็ม ผสมรดมันก็ได้ช่วยย่อยสลายไม่มีก็ก็ย่อยสลายไปตามธรรมชาติก็ได้แต่ก็ช้านิดนึง เนี่ยค่ะโตเร็วจริงๆก็เลยอยากให้ทุกคน นำมาใช้นะคะ ดูนี่ต้นสูงขึ้นมาจากต้นเตี้ยๆข้างล่างก็อันนี้มือบอนหน่อยค่ะเมล็ดผักบุ้งเหลือป้ากิ๊กก็เอามาโยนโยนไว้ เห็นไหมคะเศษอาหารจะเป็นหัวกุ้ง เนี่ย เปลือกไข่ แล้วก็คงเริ่มจะย่อยสลายแล้วล่ะมีอะไรก็ฝังฝังไว้ในนี้ นะคะ ฝังลงไปเลย เยอะแยะนะคะเราก็ใช้ได้เราก็ใช้ไป มีอะไรก็ใส่ไปค่ะ ดีกว่าเอาไปทิ้งลงถังขยะนะคะ เนี่ยใส่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่ริมริม ใส่ไปค่ะ กระถางใหญ่ถุงใหญ่ก็ใส่ไปเยอะๆเลย กลบไว้ในเนี้ย เดี๋ยวเขาก็เปื่อยเน่า พวกนี้นะคะ ย่อยสลายเร็วมากค่ะ ย่อยสลายเร็วมาก แล้วที่เหลือๆก็จะเอาใส่ต้นนี้ พวกที่เนี่ยต้นที่ยังไม่ได้ใส่เราก็ใส่ เพราะว่าป้ากิ๊กลองเปรียบเทียบดู เราเห็นก็โตอย่างรวดเร็ว เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผักเป็นคนเนาะ ถ้าได้รับสารอาหารเพิ่ม พวกเศษอาหารเนี่ยจะมีทั้งธาตุหลักธาตุเสริมธาตุรองนะคะ มีหมด เพราะว่าหลากหลายชนิดที่เรากิน คนกินไม่เลือก เพราะฉะนั้นก็เลยได้ธาตุอาหารหลายชนิดหลายอย่าง อย่าเอาไปทิ้งถังขยะค่ะ เอามาใส่ให้ผักนี่แหละกลบไว้ อันนี้ป้ากิ๊กต้องเติมดินอีกแล้วนะดินดุบยุบไปหมดละ ต้นเขาเล็กอยู่ ต้องเติมดิน แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูมะเขือต้นนี้นะคะ ทีแรกนะ เขาไม่ติด เนี่ยเขาออกดอกแล้วร่วงไม่สมบูรณ์ค่ะ ต้นใหญ่ไม่สมบูรณ์ป้ากิ๊กก็เลยเอาเศษนี่แหละมาฝังฝังเห็นไหมคะ ดูเปลือกสิเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นอะโวคาโด ฝังไปเยอะแยะเลย โห เนี่ยค่ะ แล้วก็เศษอาหารก็ใส่ลงไปในนี้ยุบ แล้วก็ต้องเติม สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ติด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทีแรกต้นมะเขือเนี่ย ดอกจะหลุดร่วงอย่างนี้ ไม่มีลูกสักทีงามป้ากิ๊กก็เลยมาใส่แล้วก็สังเกตนะคะ อันนี้ก็คือถ้าก้านเล็กๆอย่างนี้ จะไม่ติดค่ะ จะหลุดลงมาทั้งเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะ ดอกอย่างเงี้ย ให้สังเกตดูนะ แต่ดอกอย่างนี้ติดลูกแล้วค่ะ รูเบ้อเริ่มเห็นไหม อันนี้คือรูก้านของเขา รูใหญ่มาก เขาติดลูก ดอกเขาก็หลุดร่วงลงมา เดี๋ยวจะให้ดูที่ต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าดอกที่ติดลูกที่ติดเป็นยังไง นี่ค่ะ ถ้าเขาติดนะ ดอกดำๆแห้งนี่ยังไม่ได้หลุดร่วง บางดอกก็จะหลุดลงไป แล้วสังเกตที่ก้านเขานะคะ ก้านจะใหญ่มาก คือมะเขือที่ติดลูกก้านจะใหญ่อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก้านจะอ้วนๆอย่างนี้คือติดนะคะ ทุกเนี่ยทุกก้านคุณลงส่องตรงไหนก็ได้ที่ก้านอ้วนๆเนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้คือติด ติดแน่นอนค่ะ แต่ถ้าก้านเป็นแบบนี้ เอาหมุนอีกด้านหนึ่ง ปลูกแล้วต้องสังเกตนะคะ เราจะได้บำรุงถูก ถ้าก้านอย่างนี้ไม่ติดค่ะ ที่ว่าหลุดร่วงป้ากิ๊กคะมะเขือออกดอกแล้วหลุดร่วงหมดเลย คือเขาไม่สมบูรณ์ค่ะ ก้านจะเล็กอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่ติดค่ะ เนี่ยหลุดแน่นอนค่ะ แต่ถ้าอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก้านอ้วนๆอย่างเงี้ย ติด เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ก้านอ้วนหมดแล้วป้ากิ๊กบำรุงค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ มีเศษอาหารหลากหลาย เอามาฝังริมๆนี้ให้เขาเลย นะคะ ใหม่ๆของป้ากิ๊กตั้งที่จริงมันบานนานแล้วนะแต่ว่าร่วงหมดค่ะไม่ติดดอกไม่ติดผลดอกร่วงหมด ป้ากิ๊กก็เลยมาใช้วิธีเนี่ยบำรุงให้เขา นะไม่ว่าจะเป็นผลไม้จะเป็นเศษอาหารผักต่างๆหัวกุ้งหัวปูหัวปลาอะไรก็เอามาฝังไว้ริมๆเนี่ยกลบให้เขาพอเขาได้รับธาตุอาหารสารอาหารเพิ่มเปลือกไข่ด้วยนะคะทำให้ดอกแข็งแรงไม่หลุดไม่ร่วงแล้วก็ดอกอ้วนอย่างเงี้ยอ้วนตอนนี้อ้วนหมดเลยค่ะ อ้วนหมดทุกก้านเลยรับรองว่าเดี๋ยวป้ากิ๊กจะรีวิวให้ดูทีหลังว่าติดเยอะไหม รู้สึกจะเห็นลูกกลมๆออกมาแล้วน่าจะเป็นมะเขือ ลูกสีขาวค่ะ เพราะว่าเพาะเยอะแล้วก็จำไม่หวัดไม่ไหวว่าพันธุ์อะไรเห็นออกมาละเป็นลูกขาวๆรับรองว่าดกแน่นอนค่ะเพราะว่าความสมบูรณ์เข้ามาแล้วโอเคค่ะอย่าลืมนะเศษอาหารไม่ต้องไปลงถังขยะ ให้รวมๆกันไว้ใส่หม้อใส่ถังหิ้วก็ได้นะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ ถ้ามีเวลาก็เอามาใส่ไม่มีเวลาก็สักคืนสองคืนก็ยังนำมาใช้ได้ไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า ออกเน่านิดนึงผักจะกินได้ไหมป้ากิ๊กกินได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยเขาไม่ใช่คน นะเขาก็จะมาเน่าอยู่ในนี้แหละ แล้วก็เป็นอาหารให้กับพืชของเราใส่แล้วก็อย่าลืมรด นะคะรดน้ำ เช้าเย็นเช้าเย็นค่ะเอาบอกอีกอย่างนะคะมะเขือกินใบคนที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ป้ากิ๊กไปนะ ปลูกแล้วเขาไม่ชอบแดดจัดนะคะเอาไว้ที่รำไรแล้วจะสวยงามค่ะถ้าแดดจัดใบจะไหม้จะเกรียม นะคะ แล้วก็คนที่อยากได้ติดต่อป้ากิ๊กเข้ามาหลายคนป้ากิ๊กบอกว่าหมดแล้วป้ากิ๊กโรยเมล็ดลงไปที่กระถางหมด ก็รอนะคะถ้าเมล็ดเขางอกแล้วจะแยกลงถาดหลุมแล้วก็จะบอกแล้วกันนะว่า เอฟ ซี แบ่งกันไปปลูกไม่ต้องปลูกเยอะนะคะแต่ว่าที่ป้ากิ๊กแบ่งเมล็ดให้ไปโอ้เยอะเลย เนี่ยปลูกคนละสี่ห้าต้น เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วก็เก็บผลเขาไว้อันนี้กินใบได้เลยค่ะ ตัดไปผัดได้เลยนะคะอันเนี้ย เด็ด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 ออกไปเหลือส่วนยอดไว้สักสองใบ เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาใหม่ยาวขึ้นไปนะคะ อันนี้ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากใบนุ่มค่ะนุ่มเห็นไหมนุ่มนุ่มนุ่มมากเลยค่ะ เสียดายเนาะป้ากิ๊กไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปตัดต่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอาไปผัดให้ดูที่จริงถ้าใช้เวลายาวๆตัดต่อคลิปได้ก็จะผัดให้ดูแต่ถ่ายคลิปทุกวันนี้กับคุณลุงก็คือ ตอนเดียวจบไม่ได้ตัดต่อนะคะโอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ